สวัสดีครับผม KC บารมีพุทธสโรวันนี้ผมเดินทางมาหาพี่ชายท่านหนึ่งที่อินธรรมระ 44 ครับพี่ มาห้วยขวางรถติดมากสาวเพียบ อ๋ออันนี้พี่เขาเช่ามาตั้งแต่ปี 63 นะครับก็พี่เขาก็ แบ่งให้แบ่งเอาไว้ให้ไปประมูลเล่นๆก็จะเป็น มีดวางศิลาฤกษ์หลวงพ่อนะครับเลข 85 แต่มีดพี่ดูง่ายนะขนาดพี่ถ่ายรูปไม่ชัดยังดูง่ายมั้งวันนี้มีคนปี 64 ถ่ายให้ผมถ่าย 3 รอบผมยังดูไม่รู้เลยพี่ส่งมาผมบอกให้ส่งมาเลยดีกว่า ดูง่ายวางศิลาฤกษ์นะครับปี 63 สร้าง 1,000 เล่ม
Wow.
นะแล้วก็อันนี้โอ้โหจีวรเพียบ นี่ก็จะเป็น
น้องมันติดมา
สวัสดีครับอันนี้จะเป็นมีดวัดวาระปกติ ปี 63 อันนี้โคตรแท้ดูง่ายอยู่ แล้วก็อันนี้จะเป็นมีด วาระมหากฐินปี 63 นะครับเป็นด้ามกระดูกฝักกระดูกนะพี่ ใบ 1 นิ้วโอสนิม ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนี่
แหนบมันหลวมหน่อยมัน
หลวมแหนบมันเล็กกว่านี่ โอเคก็ตกลงราคากับพี่เขาไว้แล้วเดี๋ยวใครอยากรู้ไปดูในคลิปเต็ม โอนได้ไหมพี่หรือเป็นเงินเป็นเงินสดเดี๋ยวพี่พิมพ์เลขบัญชีส่งให้ผมเดี๋ยวผมโอนให้ก็ขอบคุณพี่ชายที่แบ่งปันนะครับเดี๋ยว
ได้ครับ ครับพี่
เห็นว่ามีเหรียญไหนลองเอามาดูก็ได้พี่เผื่อแบบพอมีมุมไปเล่นได้ อ๋อ รุ่น 99มันมีผมเหลืออยู่เพียบเลยพี่
ไอ้นี่อะไรนะรอสอ
อันนี้ผมเหลืออยู่
<laughs> เป็นลังเลยนะ
ลังหนึ่งพี่อันนี้เป็นอะไรอะ เหรียญหล่อรศ278ปี 63สีวีพึ่งพี่แบ่งเท่าไหร่
ไม่รู้ราคาเลยพี่ได้เท่าไหร่เอาไปเลย
เดี๋ยวนะ พี่อะไรวะมองไม่เห็น พี่เก็บ เหรียญไม่ใช่เหรียญนิยมเลย
ไอ้ นิยมก็พอมีครับแต่มันเป็น
มียุคต้นไหมพี่
มีเป็นอะไรนะ ไตรมาส 661
นี้ อันนี้มันราคาวัด100ผมซื้อ100 150 500
นะ
ก็ นี้ผมยังไม่ได้เล่นนะพี่ผมยังไม่มีมุม อันนี้เหรียญรุ่นอะไรวะเนี่ย เหรียญจริงผมไม่ค่อยมีความรู้เลยพี่
อย่างว่าเหรียญเขาสร้างเยอะ
เอาไปผมเอาเหรียญเอาไปก็เต็มหมดก็ตกลงจบกันราคาที่อันนี้ 2,000 อันนี้700อันนี้700อันนี้150ผมให้ไป200อ่ะ 3,400 เป็น 3,600โอเคขอบคุณพี่ชายที่แบ่งปันครับเจอกันคลิปหน้าผม KC บารมีพุทธสโลสวัสดีครับ ก็ที่บุกลังห้วยขวางวันนี้ได้มาก็จะเป็นชุดนี้นะครับเป็น มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนอันนี้เป็นรุ่น อันนี้เป็นมีดวางศิลาฤกษ์ศาลา100 ปีนะปี 2563 นะครับก็จะต่อโค้ดพัด99นะเห็นไหมนี่ พอพัดต้องแบบนี้นะครับนะแล้วต่อโค้ดพัดศาลานะครับแล้วตอกเลข85นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ลาย ยันพุทธซ้อนยันกระบองยันใบพัดนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปี 63เป็นรุ่นวางศิลาฤกษ์นะครับจำนวนการสร้าง 1,000 เล่มก็ฝั่งนี้ก็จะตอกลายเหมือนมีดวาระวันเกิด 63 นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอักขระเลขยันรุ่นวางศิลาฤกษ์100 ปีนะครับวางศิลาฤกษ์100 ปีเนี่ยใบมีดเนี่ยเป็นใบเหล็กมวลสารครับนะ อันนี้เป็น มาได้มาหลายเล่มอยู่นะ นี่ก็เป็นด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะ นี่ท้าวเวสวัดห้วยด้วนนะแบบนี้นะ มีจีวรนะมีสายสิญจน์นะครับ นะ ตอกลายเสมาเต็มใบนะทรงเครื่องนะครับต่อโค้ดพัด99เป็น2โค้ดนะครับเห็นไหมครับ นะหลวงพ่อพัดนะครับประมาณนี้นะ ก็เป็นด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณปี 2563 ตอนนี้ก็หายากพอสมควรนะครับด้ามแกะท้าวเวส63จานหมึกด้วยนะนี่ มีรอยจานหมึกด้วยนี่ สองฝั่งนะแต่ว่ามันลบออกนะมันเลือนออกนะ ก็ถือว่ามีรอยจานนะตอก2โค้ดด้วยถือว่าหายากอยู่เช่นกัน ก็ได้มานี่ ตลับสีผึ้งปี 2563เนี่ยตอกโค้ดพัด99นะครับเป็นตลับทองเหลืองนะครับ นะเห็นไหม นะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ตลับทองเหลืองอันนี้เป็น ตลับทองแดงอันนี้นะนั่นอันนี้เป็นงานวัดสร้างเหมือนกันนะครับเห็นปะ2563แล้วจะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ นะรุ่นนี้ถือว่าหายากอยู่ เสียดายไม่ได้ตอกเลขนะแต่ตอกโค้ดพัด99ไว้ที่ตลับเช่นกันนะเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับตอกโค้ดพัด99ไว้ที่ตลับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ นะตลับสีผึ้งนะ ไม่ได้แกะเลยเขาซีลไว้ไงก็อย่างนั้นครับอันนี้เป็นเดิมๆจากวัดเช่นกันนะ ต่อมาเป็นมีดหมอมหากฐินปี63ครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะกล่องเดิม มาเป็นขนาดมีด1 นิ้วนะ1 นิ้วนะด้ามกระดูกฝักกระดูกนะครับ นะวาระกฐิน63เมื่อก่อนตอนราคาจองเนี่ยบวกกันไป 1,800 นะเมื่อปี63นะ นี่ ใบมีดสะบักสะบอมนิดนึงนะต่อโค้ดนี่ต่อโค้ดไว้นี่ ต่อกอถอไว้ตรงนี้นี่ ตรงนี้ต่อกอถอนะตรงเสมานี่แล้วก็มีตรงนี้แล้วตอกเลขนี่1880แม่เลขสวยนะ ก็ท่านใดมองหาใช้งานนะทักได้นะครับ นะรับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพนะ ฝากพี่ๆอาจารย์ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ นะเป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปนี้ผม KC บารมีพุทธสโรลาไปก่อนครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ